ลองขับของดีลเลอร์ hyundai เชียงใหม่เราจะเป็นตัว H1 ตัวรองท็อปนะครับเรียกว่ารุ่น
ตัวนี้นะครับ
Elite 1,529,000ครับคันแรกนี่เลย
นี่นะครับก็สีดำนะครับผมเอ๊ะสีนี้เรียกว่าสีอะไรครับ
สีน้ำตาลครับผม
สีนี้ก็สวย
สี dark brown ครับ
นะครับแล้วแต่คนจะชอบเนาะนะครับตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ
ลองท็อปครับ
แล้วก็ที่โชว์รูมมี test drive ด้วยไหนผมขอดูบันไดที่บอกว่า
อ๋อนะครับบันไดนี้ต้องบอกว่าทาง dealer นำเข้ามาจำหน่ายนะครับขออนุญาตเดี๋ยวจะ
ครับ ตอนนี้ครับเดี๋ยววันนี้นะครับบก.จะไปทดสอบนะครับเจ้า Hyundai H1 ตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวประมาณกลางๆนะครับในสนนราคาประมาณ1.5 ล้านนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับสมองไม่ดีชอบจำผิดด้วยเลยนะครับถ้าสนใจนะครับที่โชว์รูมนิธิบูลนะครับหรือว่า hyundai เชียงใหม่เขามีรถให้ทดสอบนะครับ
ตัวบันไดไฟฟ้านะครับคุณเชษครับ ผมขออนุญาตลองเข้าไปถึงนิด ตอนนี้ที่เราเปิดนะครับคุณเชษ ระบบเซ็นเซอร์มันแจ้งว่าเซ็นเซอร์ห่างกัน มันจะปลดบันไดลงมาให้แต่ถ้าเซ็นเซอร์ประตูเข้ามาใกล้กัน บันไดมันก็จะปิด และซ่อนหลบข้างใน
โอเคนะครับเดี๋ยวคุณเจ๋งลองเปิดใหม่อีกทีนึง
มองไม่เห็นนะครับ ใช่ครับ ถูกซ่อนไว้ใต้ท้องรถนะครับคุณเชษ
โอเคนะครับผมแล้วก็ไหนลองเดินโชว์ขึ้น
ได้ครับ
ทำให้ผู้สูงอายุที่เจ็บเข่า
ได้ครับ
ไม่ต้องก้าวขาขึ้นสูงนะครับขาลงแล้วครับผม
ลงนี้ยิ่งง่ายนะครับคุณเชษครับ
โอเครองรับได้ประมาณกี่กิโลครับตัวนี้
ตอนนี้เราจำหน่ายเป็นคู่นะครับรองรับน้ำหนักได้ข้างละ200กิโล
200กิโลโอเคคงไม่มีใครหนักเกิน200กิโลแล้วครับผม
ครับ ได้ครับขึ้น2คนไหวนะครับคุณเชษ
ครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยนะครับผมให้คุณเจ๋งขับก่อนนะครับ
โอเคครับ
เอาละนะครับก็เข้าสู่ช่วงการทดสอบนะครับในช่วงแรกผมให้คุณเจ๋งเป็นผู้ขับ นะครับผมเองก็นั่งอยู่ในตำแหน่งเบาะด้านซ้ายนะครับเพื่อจะจับฟีลลิ่งเหมือนกับว่าตำแหน่งนี้ภรรยาเป็นคนที่นั่ง นะครับว่าเคียงคู่กับสามีแล้วมีความรู้สึกเป็นยังไง นะครับ ผมก็ดูแล้วเนี่ยก็ออกจากโชว์รูมแล้วก็วิ่ง ตรงวงแหวนนะครับวงแหวนก็จะเจอถนนรอยต่อของปูนซีเมนต์นะครับ ก็ยอมรับเลยว่าทำได้ดีนะครับตอนแรกคิดว่ามันจะมีการเด้งของช่วงล่างแล้วก็ดีด นะเนื่องจากโช้คที่ไม่ค่อยมีคุณภาพ สำหรับรุ่นใหม่นี้ผมถือว่าผ่าน ทีเดียวสำหรับ standard นะไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่ม นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลนะครับเสียงไม่ดังมากนะครับแล้วก็ทั้งมุมมองการนั่งอะไรต่างๆนี่ผมถือว่าโอเคนะ คันนี้เป็นรุ่น กลางๆประมาณสัก1.4 ล้าน 1.5 ล้านนะครับของ Hyundai H1 นะครับถ้าผมจะซื้อผมก็จะซื้อประมาณนี้แหละนะครับได้เบาะหนังมาก็โอเคละออปชั่นอื่นไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เดี๋ยวไปเพิ่มเติมได้นะครับก็ ยังในราคาสบายกระเป๋าอยู่นะครับถ้าเป็นตัว ถ้าตัดใจเรื่องรุ่นล่างได้แล้วเป็นเบาะผ้านะครับก็ ราคาก็ถูกลงมาอีก รู้สึกจะ1.2 ล้านกว่าๆนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการนั่งแบบนี้นะครับ ก็ ถือว่ามุมมองที่เห็นเนี่ยไกลแล้วก็มองได้สูงนะครับ ผ่านรถหลังคารถกระบะ แบบยกสูงได้หลายคันเลยนะครับ ทัศนวิสัยดี นะครับ ก็เรียกว่าภายในก็หรูหรานะครับ เหมาะกับเป็นรถครอบครัวนั่งแล้วไม่รู้สึกว่าเหมือนกับขับรถเชิงพาณิชย์อยู่นะครับ ไปรับผู้โดยสารหรือว่าทำทัวร์อะไรอยู่นะครับ ก็เหมือนเป็นรถส่วนบุคคลนะครับ พาคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะครับ นั่งไปเที่ยวกันหลาย ๆ คนได้ อันนี้ก็เปลี่ยนมุมมองมานั่งข้างหลังนะครับ ว่า โช้คมันจะเด้งดีดหรือเปล่า ก็โอเคอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ 11 ที่นั่งถ้าพับแถวกลางก็ นั่งแบบ 2 2 แล้วก็ 3 นะครับ ไปได้สบายนะครับ อันนี้ก็วงแหวนรอบ2นะครับ หลังมอพายัพนะครับ วิ่งลูดบนถนนปูนซีเมนต์นะครับ อันนี้ให้คุณเจ๋งเป็นคนขับแหมเราก็นั่งสบายเป็น VIP ไปเลย นะครับ ก็ เมื่อทดสอบเรียบร้อยก็ได้จังหวะเวลาเดี๋ยวบก.ก็ มาทดสอบขับ เอง นะครับ เพื่อที่จะรู้ feel แล้วก็ นำความรู้สึกนะครับ มาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ ว่าการขับ Hyundai H1 เป็นอย่างไร
ตอนนี้บกจะลองทดสอบขับดูนะครับว่า feeling ในการขับเป็นยังไงนะครับ
ก็อย่างที่เคยเรียนในคลิปก่อนๆนะครับ ผมบก.ก็ที่บ้านยังไม่มีนะครับ ในเรื่องของตระกูลรถประเภทรถ MPV หรือรถตู้อย่างนี้นะครับ คือที่บ้านมี 4x4 อยู่ละนะครับ เป็นกระบะ 4 ประตู คราวนี้ตอนแรกคิดว่าจะซื้อ PPV คันหนึ่งนะครับ คราวนี้มองไปมองมาแล้วมันก็เหมือนจะซ้ำซ้อนนะ แล้ว PPV มันก็ ไม่ได้กว้างเสมอไปนะครับ ก็เลยลองดูว่างั้นเราเปลี่ยนแนวไหมเอางบประมาณตรงนั้นเนี่ยมาหารถตู้หรือ MPV ที่มีลักษณะของพ่อบ้านขับเองได้ ไม่มีลุกเหมือนกับ เป็นขับรับจ้างอะไรแบบนี้นะครับ ก็ บอกตรงว่า Hyundai H1 ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ แต่ว่าก็คงยังไม่ไปถึง Starlex นะครับ เพราะว่างบประมาณถ้าตั้งไว้ประมาณสัก1.4 ล้านกว่าๆนี่ก็มันก็ถูกกว่าเราเอางบประมาณไปซื้อ PPV 4x4 นะครับ แต่ถ้า PPV 4x2 ก็1.2 ล้าน 1.3 ล้านก็โอเคโอเวอร์นิดมานิดนึงนะครับ การนั่งขับก็ไม่ที่บ้านไม่เคยมีรถขับประเภทนี้นะฮะขับแต่รถ 4x4 แล้วก็มานั่งรถสูงๆขนาดนี้ก็ feel ในการขับก็ไม่ได้แตกต่างกับรถกระบะหรือว่าอะไรต่างๆที่เคยขับอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงล่างจะดีกว่านะครับ ช่วงล่างจะดีกว่า แล้วก็มุมมองเห็นได้ไกลกว่านะครับทำให้ขับแล้วเพลิดเพลิน เรี่ยวแรงนะครับ แรงม้านี่ 170 กว่าตัวนี่ผมถือว่าโอเคละนะครับ กับเครื่องยนต์ดีเซล เทอร์โบ 2,500 ซีซีประมาณนี้นะครับทำได้ดี แล้วก็มีระบบ เสถียรภาพการทรงตัวกับ traction control ด้วย ผมถือว่า ทำให้มั่นใจนะครับในการ ขับมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าซื้อคันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็คงให้ภรรยากับลูกนะครับแล้วก็ครอบครัวไปนั่งข้างหลังนะครับจริงๆบก.เป็นคนชอบนั่งขับรถคนเดียวเปิดเพลงเบาๆนะครับบางทีไม่ค่อยชอบใครมานั่งคุยใกล้ๆหู ในการขับทางไกลนานๆนะครับก็ให้เขาไปนั่งคุยกันจุกจิกจุกจิกข้างหลังไปเราก็เป็นพลขับไปก็ เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ คนเชียงใหม่อย่างบก.ก็ปิดเทอมทีก็โหยหาไปทะเลนะฮะเดินทางไกลๆคันนี้ถ้าได้มานี่ มีไปถึงสิงคโปร์แน่นอนนะครับ
ผมก็ทำการทดสอบเจ้า Hyundai H1 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องเรียนอย่างที่ผมคุยในคลิปครั้งแรกนะครับว่าที่บ้านผมไม่มีรถประเภทนี้อยู่ที่บ้านนะครับ และผมก็กำลังเปรียบเทียบอยู่กับ PPV ที่จะซื้อนะครับ ผมก็เลยตัด PPV ออกไปว่าเอาอันนี้มาประจำการดีกว่านะครับ หลังจากทำการทดสอบนะครับ เพราะว่าที่ Hyundai เชียงใหม่เขามีรถ H1 ให้ลองขับง่ายมาก คุณไม่ต้องไปดู เบอร์ชัวร์หรือว่าดูสเปคอะไรมากมาย แล้วไปถามคนอื่นว่าเป็นยังไงยังไง คุณมาลองขับด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าที่นี่มีรถ ทดสอบให้นะครับ ไม่ได้มีกันทุกโชว์รูมนะครับ แต่ว่าที่ hyundai เชียงใหม่เขามีให้ขับนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเกรงใจในเมื่อเขามีให้ขับ คุณจะได้ลองนะครับ คุณจะได้ลอง คุณอยากจะลองขับขึ้นดอยสุเทพก็ได้นะ คุณก็ติดต่อนะครับ คุณเจ๋งก็ได้หรือทีมงานฝ่ายขายของ Hyundai H1 ก็ได้นะครับ ที่ผมชอบก็คือ พอนั่งแล้วเนี่ยมันจบนะครับ แล้วก็มุมในคนขับ เพราะว่าถ้าผมซื้อคันนี้เนี่ย คนที่ขับก็ไม่พ้นผมนะครับ ผมเป็นคนขับแน่นอนนะครับ ขับไกลด้วยนะครับ เชียงใหม่ทะเลเนี่ยแน่นอนนะครับ เชียงใหม่กรุงเทพนะครับ เพราะว่า บ้านผมก็ญาติทางเตี่ยก็ยังอยู่กรุงเทพนะก็ยังต้องไปไปมาๆอยู่นะครับ กับเชียงใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือรถยนต์ที่บอกตรงว่า เป็นรถที่เราใฝ่ฝันนะครับ อยากให้มีประจำการไว้ที่บ้านหนึ่งคันในราคาที่ผมเชื่อว่า เดี๋ยวนี้รถ PPV ก็อยู่ประมาณล้าน 4ล้าน 5ตัวนี้ก็ประมาณนั้นนะครับ ราคาก็ประมาณใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่และได้เบาะหนังเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ถ้าโอเคนี่ผมก็อยู่ประมาณรุ่นกลางๆตัวนี้ผมว่าก็โอเคแล้วได้เบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับ 11 ที่นั่งนะครับ ผมว่าเพียงพอครับ ถ้าคุณเห็น เบอร์ชัวร์นะครับที่เขาโปรโมทนะครับ นี่คือภาพลักษณ์ของรถครอบครัวนะครับโอ้โห ถ้าลูกเพียบขนาดนี้หนีไม่พ้นครับ Hyundai H1 ครับ คุณนะครับนิธิบูลออโต้เซลครับหรือ hyundai เชียงใหม่นะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับ จากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ 053891511 ถึง 4 ครับ
เอาละครับประชาสัมพันธ์ปิดท้ายคลิปนะครับบก.ก็จัดคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศนะครับรอบๆประเทศไทยเราเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นเมียนมานะครับดารัตมุยเน่ ที่เวียดนามนะครับเมืองยองเชียงตุงเมียนมาหลวงพระบางสปป.ลาว นะครับเสียมราชกัมพูชารับจัดหมดนะครับถ้าสนใจก็เรียนเชิญครับ